ตากเสื้อ กันอยู่นะคะ FC เดี๋ยวมาก็ตากเสื้อกันต่อ เสื้อตากผ้า
เอ้า
เฮ้ย
จะว่าไป
อะไร
สงสัยตะไคร้เรามีอยู่อะ
ฮะ
ว่าจะมาหาตะไคร้แต่ในบ้านน่าจะมีอยู่เอาอีกแล้วอัดไว้ก่อนนะ
โอเค
<laughs> เอาอีกแล้ว กลับตะเข็บได้กางเกงอะ
เก็บที่ไหน
น่ะกางเกงน่ะ
อันนี้ของเขา
ของตัวเองนั่นแหละกลับตะเข็บออกเวลานั้นแดดมันจะกินสีซีดหมด จะไม่หล่อเอาเนอะ
อ๋อ
กลับตะเข็บเลยเสื้อผ้าน่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็
กลับเลยกลับเลย
ตัดไม่เป็น
กลับตะเข็บแล้วกลับเป็นไหม
จะเอาเสียงเข้า
เป็นอย่าลีลา
จะเอาเสียงเข้าเอา ตะไคร้อะเยอะแยะเอาไปปลูกเลย เอาไปทำกินอะไร
ที่หอมแดงเรามีฝั่งเดียว
ฮะ
เอ้าไม่กลับอีกแล้วตะเข็บอ่ะ ขี้เกียจเหรอ
<laughs> โอ้ยได้ตากแล้วเนาะ
กลับเป็นแต่ขี้เกียจ
ก็ได้ตากแล้ว อะไรเอาจะเอาก็เอาที่พริกเนี่ย
ไม่เอาดูหอมแดง
หอมแดงมันไม่ค่อยมี
ของเราน่าจะมีอยู่
มันซื้อมาไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ของเรามีอยู่
สงสัยวันนั้นอ่ะ
อันนั้นเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วโหลดแล้ว
ลงไปแล้วเหรอ
กำลังโหลดยังไม่เสร็จนั่น
อันนี้เธอจะให้ตัดก็บอกแล้วเนี่ย ที่ว่าคุยอยู่
โอ้ยเรามาตัดเป็น
ก็บอกเขาเดี๋ยวพี่ทำให้
เอาเพลงใส่เอา เพลงใส่เอาเพลง เดี๋ยวเราต้อง ตากอีกนะครับพี่ เพราะว่า เสื้อผ้ามันเยอะ ของน้องตองด้วยนะครับ FC นะครับน้องตองทำอะไรอยู่ <laughs> น้องตองกับเพื่อนๆนะ3 คน นะ กำลังพากันกินขนมอยู่นะครับ FC เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วครับ นะบายบายเพื่อนแล้ว
กลับบ้าน
เออขึ้นรถแล้วเลยส่วนกลับบ้านทันทีเลย กลับบ้านไปอาบน้ำเตรียมตัว
เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวทำคลิป และก็เตรียมตัว เขาว่าวันนี้มีรำชโยชโย
โยคนเดียวเลย
ชโย ทำไมไม่ชโย
หนูอยากขับรถมอเตอร์
โอ้ยมันกลับไปนี่ก็ถึงบ้านก็ขับเลย
หืออันไหนพ่อไม่มีรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์อะไรนะเลยขับ bye bye อยู่นะไม่เห็นนะ เพื่อนน้องตองชื่ออะไร
ข้าวสวยฝ้าย
อ๋อ
เนี่ยฝ้ายข้าวสวย
ป้ายเขาสวยป้ายกับข้าวสวย
ที่เล่นสนิทนะ แต่ว่าเพื่อนที่เล่นด้วยแต่ว่าไม่ค่อยสนิทอ่ะ ก็ มีหมูแดงปีใหม่ก็ทิพย์
อ่า
ตุ๊กตับ แล้วก็ใครอะแบมจำไม่ได้แล้ว
เพื่อนเยอะแบม
เล่นด้วยนะแต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
เออก็ไม่ได้เล่นด้วยกันตลอดนะมันก็ไม่สนิทเออถ้าเล่นด้วยกันตลอดก็จะสนุกเออ
เนี่ยเพิ่ง
เออจะทำอะไรเออแต่งตัวจะไปไหนอีกแล้วเนาะบัดนี้ เฮ้ย ไปแล้วจะไปนานนะ
จ้า
โอ้จะไปไหนต่อนี่
ไปด้านหลัง
เออรอดูด้านล่าง อย่าว่านะด้านนี้นะหือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว